สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะครับพบกับผมนะครับ Sir.Mikey ไม่ได้พบกันสนานนะครับโอเคมานะฮะรู้สึกว่าจะมีกาชาใหม่เข้ามาอู้อีกแล้วครับกาชา กูกาชาอีกแล้วเหรอนั่นแหละครับผมนะฮะด้วยความที่มันมีกาชาใหม่นะครับเราจะมาดูกันนะครับ กับร้านค้านะครับ รู้สึกยังเข้าแก๊ปวันวาเลนไทน์อย่างนั้นเป็นกล่องรักแรกพบนะครับ รู้สึกว่ามีท่านอย่างบ้างนะฮะ โอเคมีพลุที่เต็มไปด้วยความรัก5ชิ้นนะครับก็กากตดนะครับไม่ต้องสนใจ คือตอนนี้จะได้ชัวร์ๆนะครับก็จะมีพลุนะครับช็อกโกแลตสื่อรักนะครับแล้วก็พวกอันนั้นก็คือสุ่มมาข้างล่างนะครับเป็นหินเปลี่ยนรูปหินเป็นรูปขั้นสูงนะครับแพ็กเกจหินจันทรานะครับหินจันแพ็กเกจหินโซนะครับถุงเพชรแปดเหลี่ยมก็แปดเหลี่ยมก็มานะฮะประกายฉลามดำนะครับลูกแก้วบูรักนะครับ บลาบลาบลาแล้วก็ของส้มนะฮะที่สำคัญเลย กล่องรักแท้ที่หายากช็อกโกแลตสื่อรักอีกแล้วเหรอ ถุงชุดส้มถุงชุดวสันต์อุ่นไอรักนะครับแล้วก็กล่องชุดเหมียวอุ่นไอรักนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าไอชุดบ้าบอเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างซึ่งแน่นอนครับว่ากาชามันก็ต้องมีให้แลกนะครับเพราะว่าเราเปิดมาได้เกลือใช่ไหมสมมติว่ามันได้เกลือจริงอ่ะเราก็จะมีให้แลกไง เนี่ยจะเห็นว่ามันจะได้รับช็อกโกแลตสื่อรักแน่ๆนะครับ1ชิ้นนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเราเกลือแดกครับผมนะฮะมันก็จะมีให้แลกนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ อ๋อ อเมทิสยินหยางขั้นหนึ่งนะครับยินหยางเลยวะ เอ้ยโจมตี32โจมตีบอส8ว่ะสูบชีพ300เย็ดเย็ดดีดีดีชุดประสานอุ่นไอรักนะครับดูซิเป็นอย่างไร โอ้จัดว่าสวยงามนะครับ กูเกลียดหางตัวเองมากเลยตอนนี้ <laughs> ผมเกลียดหางตัวเองว่ะนะครับ หางแม่งจะงอยจะเหงาเหมือนตูดไก่นะครับผมนะแต่หมวกแต่หูที่เท่มาก กล่องชุดเหมียวอุ่นรักกล่องชุดเหมียวอุ่นไอรักเป็นยังไงวะ หมอเมื่อเปิดจะได้ชุดแมว โอเค ไม่ได้เล่นแมวดิ หมวกวสันต์อุ่นไอรักนึกว่าสวยนะผมสั้นสวยงามนะครับ แล้วก็บลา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 อันนี้คือที่ให้แลกนะครับผมนะฮะถ้าเราจะแลกเราก็ตรงนี้นะฮะ ตอนนี้เรามีอยู่ ทั้งหมดนะครับ 250,000 ไดมอนด์นะครับ จัดว่าเด็ดนะครับ โอเค 250,000 ไดมอนด์จะถลุงกี่อันดีเดี๋ยวขอเปิดชุดบ้านดีก่อนนะฮะกล่องนะครับอันนี้เป็นตัวใหม่ที่สร้างมามันก็เลยจะมีของนู่นของนี่นะฮะไม่ต้องตกใจไป โอ้โหมาบาน มาอย่างเต็ม ก่อนอื่นเก็บก่อนกูเก็บก่อน 201,000นะครับหรือว่า 200,000 ไดมอนด์นะครับตีไปตัดปัดเศษไปเลยครับผม67กล่องดูที่จะไปเป็นยังไง รู้สึกเจ็บปวด โอ้โหไอหาลาก ทำไมเราต้องมาทำงี้ทุกกล่องด้วยวะ เอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ67กล่องนะครับจะเป็นยังไงบ้างผมก็เปลี่ยนโฉมเล็กน้อยนะครับเพราะว่าไปเปิดกล่องมาในตัวนะครับกล่องแม่งคือแบบ คือแม่งบ้ามากเว้ยคือตัวละครใหม่ที่สร้างข้ามเลเวล55มาเนี่ยมันจะแบบเป็นแบบ เปิดกล่องนะครับมันก็จะซ้อนกล่องข้างในกล่องหนึ่งนะครับเปิดกล่องซ้อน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 กล่องแล้วก็ซ้อนกล่องนะครับคือแบบนี่ผมเปิดมาจนแบบ จะสุดแล้วเนี่ยนะฮะแต่ขี้เกียจเปิดต่อนะครับจริงๆมันก็คงสุดแล้วแหละนะครับคือมึงจะเปิดกล่องซ้อนกล่องทำไมมึงไม่เปิดแล้วแบบได้ทุกกล่องมาเลยทีเดียววะนะครับหน้าลำใหญ่ใช่ไหมโอเคช่างมันนะฮะมาเปิดกันก่อน67กล่องที่ว่านี้จะได้อะไรบ้างนะครับ เรามาสัก7ก่อนเลยนะครับผม ปัดเศษให้หมดนะฮะ พัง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 อุ้ยอย่างเยอะที่อะไรบ้างวะเนี่ย ได้สัญลักษณ์ฮองมูนนะครับไปแลกเปลี่ยนไอเทมด้วยนะครับแล้วก็ได้อะไรเนี่ยล็อบสเตอร์เหรอพลุนะครับ ช็อกโกแลตสื่อรักนะครับ กรุณาไปรวมกันนะครับผม ตอนนี้7กล่องนะครับยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะครับยังโง่โง่งอยงอยอยู่นะฮะ โอเคผมรวมก่อน ว้าวถุงแปดเหลี่ยมนะครับ มาครับมาว่ะ อีกสัก5นะครับ ไหนไหนมาดู หินเปลี่ยนรูปนะครับผมนะแล้วก็ลูกแก้วเบลูก้าอัปเกรดอาวุธราชวงศ์ ยังไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเหมือนเดิมนะครับ15ไปเลยครับผม ดังกิ้งอะไรคืออะไรลูกแก้ววะ เอาละครับผมโอ้โหนะครับช็อกโกแลตสื่อรักนะครับ49อันแล้วนะฮะ อมอเมทิสแปดเหลี่ยมว้าวแปดเหลี่ยมฮองมูด้วยนะ หายากหายากนะครับดีดีที่ได้มานะครับผม แล้วก็อันนี้ถุงอะไรถุงเพชรแน่นอนนะฮะ สุ่มรับอัญมณีนะครับเพชรแปดเหลี่ยมเพชรแปดเหลี่ยมโอเคครับผม ก็ยังไม่ได้เลยเป็นชิ้นเป็นอันนะ คือเป็นชิ้นเป็นอันที่ว่าเนี่ยก็คือไอของสีส้มนะครับหรือว่าชุดนั่นเอง เพชรอีกไหมนั่นอะไรนะอะไรนะ ว้าว กล่องรักแท้ที่หายากว่ะครับอันนี้รวมไม่ได้ลืมไป เกรดสีครามนะครับการแปลงวัตถุดิบนะครับ โอ้ เราได้เกรดสีครามมานี่มันแพงป่าวะแต่ซื้อขายไม่ได้ถามทำไมวะ กล่องรักแท้ที่หายากนะครับได้สุ่มนะครับโอ้โห สร้อยโอ้ สุ่มบ้าบอเนี่ยเข็มขัดโอ้โอ้ผมกลัวจะได้หินเป็นรูปขั้นสูงกันเลย ผมว่ามันควรจะได้ผมว่ามันเป็นรูปขั้นสูงแน่ๆเลยวะ เอาไว้เดี๋ยวเปิดดูนะครับสามารถขายด้วยนะฮะแต่เราจะไม่ขายครับผมหรือว่ามันขายวะ คนขายเดี๋ยววะ กล่องรักแท้ที่หายากนะครับละโอ้โห ราคา 4,800 โกต่อชิ้นเลยเหรอวะ คือมันแพงเลยเหรอ แพงอย่างนี้ปั๊มเงินได้เลยเนี่ยเอาเงินจริงซื้อขายโอ้ my god แต่มันจะมีคนซื้อหรือเปล่าในปัญหาตรงนั้นนะฮะ ช่างมันตอนนี้เรามาเปิดให้ครบก่อน ให้มันสมบูรณ์ก่อน ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวนะครับยังดูเงียบๆนะครับผม ยังดูแบบ ตราตรึงนะครับเงียบเงียบกริบเลยตอนนี้นะฮะ อีก20ชิ้นนะครับไปเลยเรารวยหมดเลย พังพังพัง กล่องอะไรใหม่ก็เนี่ย เอ้ย3กล่องแล้วเว้ยเฮ้ย เอาเรื่องว่ะ กล่องชุดเหมียวอุ่นไอรักนะครับผมไม่ได้เล่นแมวดิปัญหาตรงนี้แหละเอาไปขายได้ไหม ขายเท่าไหร่ ขายเลยได้ไหม ราคา 1,600 ต่อชิ้นนะครับผมนะ อันนี้ 4,800 เลยวะขอเปิด survey ก่อนสักอันหนึ่งได้ไหม survey อันหนึ่งได้ไหม อันเดียวพอ กูได้อะไรมาวะ กูได้อะไรมา คือกูเปิดกล่องรักแท้ได้ชุดเหมียวอุ่นรัก บ้าปะเนี่ย ผมเปิดแม่งกล่อง ช็อกโกแลต เปิดได้ช็อกโกแลต50อันนี่คือดวงกูหรืออะไรนะครับ หมดไปแล้ว 4,800 โกที่เสียไปนะครับช่างแม่งนะครับไหนๆก็ขนาดนี้แล้วเปิดให้หมดเลย กล่องต่างหูราชาธมิฬขั้น5โอ้ my goodness เมื่อเปิดจะได้รับหินเครื่องประดับ นี่ครับต่างหูราชาธมิฬขั้น5โอ้ my god โอ้เหี้ยอย่างแรงเดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห เพิ่มอัตรากิจคิดคอน 110% นาน5 วินาทีบลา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 เฮ้ยเนี่ยได้ของแรงเลยเนี่ย พระเจ้า นับว่า อึกระทึกมากครับนะครับแต่ Warden บอกตรงๆว่ายังเล่นไม่ค่อยเป็นเลยนะฮะ อึกระทึกมากครับแล้วมันซื้อขายไม่ได้ด้วยมันต้องเปิดมันต้องแบบมันต้องอย่างนั้นอย่างเดียวอะ ไอชุดแมวบ้านนี่เอาไปขายช่างแม่งขายออกไม่ออกช่างหีมันนะบันการ โอเคท่านผู้ชมนะเราจะไปแลกก่อนนะฮะ179อันนะครับบ้าบอใช่ไหม ดากอนเอ็กเพรสนะครับ179อัน179อันกูได้โคตรเยอะเลย ก่อนอื่นเลยนะฮะ อุ้ยอันนี้ใช้250อันเลยว่ะ200อัน ก่อนอื่นนะครับผมของช่างมันนะฮะแฟชั่นต้องมาก่อนนะครับ แล้วครับผมแลกแค่ชุดก่อนโอ้ยสวยงามนะครับเข้ากับดาบเลยนะครับผม <coughs> เข้ากับดาบมากนะฮะ
아직 사용할 수 없습니다.
เอาเรื่อง เอาวะเอาเรื่องวะเอาเรื่องวะ ไหนเขาดูถ้าไม่ตายถ้าไม่ตาย ครับผมนะครับ เอาเรื่องสำหรับนางนะครับผม โอเคครับผมนะสำหรับใครที่นะครับอยากมาลองเปิดดูนะฮะก็ คร่าวๆเกลือไหมก็ นิดหน่อยวะแต่ผมก็สำหรับการคุ้มค่านะถ้ามันได้ของอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าได้มาแล้วแบบเอาไปขายร้านได้หรือว่าเปิดเองได้นะครับเปิดเลยมึงเลยแล้วกันนะครับไม่สนใจละ โอ้โหอย่างรุนแรงนะครับขั้น5ด้วยว่ะคือผมว่ามันต้องทำอีกเยอะ โอเคครับสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับใครที่สนใจกาชาปองอันใหม่นะครับกล่องรักแท้นะครับก็รีบมาเปิดกันนะครับมาลองเกลือกันได้นะครับมีให้แลกก็ถือว่าดีแล้วนะครับส่วนไอ้พวกไอเทมกล่องที่มัน drop ที่ผมได้เนี่ยมันก็ไม่สามารถแลกได้นะมันต้อง เปิดสุ่มในนั้นอย่างเดียวเลยนะครับก็ ค่อนข้างต้องอาศัยดวงวัดดวงจริงๆถึงจะได้ของดีๆมาใช้นะครับ ซึ่งมันเปิดได้กล่องโชคดีขั้นที่1นะครับโชคดีขั้นที่2คือมึงต้องเปิดได้ด้วยนะครับเห็นไหมว่า3กล่องเนี่ยผมเปิดได้ที่อะไรผมเปิดได้ชุดแมวนะครับเอามาทำมะเขืออะไร ผมได้ครั้งเปิดได้ครั้งที่2ได้หัวใจ50ดวงโอ้ กูจะแบบว่าฮาเลลูยามากเลยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Blade and Soul จะมีอะไรต่อไปนะครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับจุ๊บๆ bye